สวัสดีครับ ผมออฟนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมมีเมนูมานำเสนอนะครับ ชื่อเมนูว่า Soft Sourdough นะครับ Soft Sourdough นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาจัดอยู่ในธีมคอนเซปต์ของ breakfast นะครับ product ที่ผมนำมาใช้ในวันนี้นะครับ พระเอกของวันนี้คือ O-tentic นะครับ ตอนนี้นะครับเราได้เตรียมส่วนผสมของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมของเรานะครับ ไปตีลงในหม้อตีครับ อย่างแรกนะครับ แป้งขนมปังครับ 1,000 กรัมครับ อย่างที่2นะครับ O-tentic Durum ครับ 40 กรัม น้ำตาลลงไปด้วยนะครับ 80 กรัม เกลือครับ 20 กรัมครับ แล้วก็เนยสดครับ 80 กรัมครับ อย่างสุดท้ายครับ น้ำเปล่าครับ 650 กรัมครับ เราสามารถใส่ทุกอย่างพร้อมกันได้เลยครับวันนี้นะครับเราจะตีด้วยความเร็วช้า 3 นาที ความเร็วเร็ว 7 นาทีนะครับครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเรามาเช็คอุณหภูมิโดของเรานะครับ ตอนนี้นะครับอุณหภูมิโดของเรานะครับ มีอุณหภูมิที่ 28 องศาขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับโดของเราก็ผสมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะโดของเรานะครับ โดของเรานะครับจะมีความเหนียวนุ่มนะครับ จากการสัมผัสแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแบ่งน้ำหนักกันนะครับ ผมจะแบ่งน้ำหนักนะครับเป็น 3 น้ำหนักนะครับ น้ำหนักแรกนะครับอยู่ที่ 200 กรัมครับ น้ำหนักที่2นะครับที่วันนี้ผมจะใช้นะครับอยู่ที่ 70 กรัมนะครับ ครับ น้ำหนักที่3นะครับอยู่ที่ 60 กรัมนะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้แบ่งน้ำหนักโดนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับครับ เดี๋ยวผมจะทำการพักโดขนมปังก่อนนะครับ ด้วยการม้วนเข้ามานะครับเพื่อการขึ้นทรงที่ง่ายนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับก็ได้ทำการปั้นพักโดไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นรูปทรงเขาแล้วใส่พิมพ์เข้าตู้หมักกันนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นทรงชิ้นใหญ่ก่อนนะครับ ที่มีน้ำหนักที่ 200 กรัมต่อ 1 ชิ้นนะครับ ผมก็จะทำการรีดโดขนมปังนะครับ ถ้าเรารีดยากนะครับ เราจะแบ่งแป้งโดทีละครึ่งนะครับ รีดจากตรงกลางไปก่อนนะครับ กลางลงล่างกลางครึ่งบนอย่างนี้นะครับ เราจะรีดเขาให้มีลักษณะยาวขึ้นมาอย่างนี้นะครับการม้วนเข้าหากันนะครับ เราจะไล่อากาศขนมปังของเราหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะนำใส่พิมพ์ขนมปังที่เป็นลักษณะโทสต์นะครับ สี่เหลี่ยมชิ้นใหญ่นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ม้วนโดที่ 200 กรัมนะครับ อยู่ที่ 2 ก้อนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะนำพิมพ์ขนาดนี้นะครับ มาใส่ขนมปังของเรานะครับ 1 พิมพ์นะครับ เท่ากับว่าผมใส่น้ำหนักลงไป 400 กรัมนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาขึ้นรูปต่อนะครับกับน้ำหนัก 70 กรัม 3 ชิ้นนะครับเราทำการขึ้นรูปด้วยลักษณะเดียวกันได้เลยนะครับรีดแป้งโดนะครับให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับถ้าขนมปังของเรานะครับมีการติดนะครับเราสามารถใช้แป้งนะครับเพื่อการง่ายต่อการทำงานได้นะครับ ครับตอนนี้เราก็รีดแป้งเป็น3ชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ น้ำหนัก3ชิ้นนะครับ70 กรัม 3 ชิ้นเท่ากับ210 กรัมนะครับผมจะใส่โมในลักษณะนี้นะครับเราทำการม้วนแป้งเข้าได้เลยครับ ขั้นตอนเดียวกับขนมปังชิ้นใหญ่เมื่อกี้ได้เลยครับนำใส่พิมพ์กันนะครับจะได้ในลักษณะนี้นะครับ ครับน้ำหนักที่3นะครับอยู่ที่60 กรัมนะครับวันนี้ผมจะปั้นใส่พิมพ์ฮอทดอกบันนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ไม่มีพิมพ์ฮอทดอกบันนะครับก็สามารถปั้นขึ้นทรงแล้วก็ลงพิมพ์อบได้เลยนะครับครับถ้าเรารีดแล้วเราก็ทำการม้วนเขาเข้าหากันได้เลยครับนี่ครับจะได้ลักษณะที่ยาวอย่างนี้นะครับเราจะนำขนมปังของเรานะครับเข้าตู้หมักกันนะครับวันนี้นะครับผมจะใช้ความร้อนที่ 38-40 องศานะครับความชื้นอยู่ที่ 70-80% ครับเป็นเวลานะครับ 80-90 นาทีครับเดี๋ยวเรานำขนมปังเข้าตู้หมักกันครับตอนนี้นะครับขนมของเรานะครับก็ขึ้นฟูเป็นที่เรียบร้อยนะครับขนมเรานะครับลองสังเกตดูนะครับจะมีการขึ้นฟูนะครับ3เท่าตัวนะครับก่อนที่เราจะเข้าอบนะครับเมื่อกี้เราใส่ไปยังไม่ถึงครึ่งพิมพ์นะครับตอนนี้จะเต็มพิมพ์แล้วนะครับสำหรับพิมพ์ลักษณะนี้นะครับผมจะอบที่ไฟบน 220 องศาไฟล่าง 210 องศานะครับเป็นเวลา 15 นาทีนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้นำขนมปัง soft sourdough ของเรานะครับออกจากเตาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราจะได้ขนมปังที่มี3หน้าตานะครับอย่างแรกนะครับที่เราใส่200 กรัม 2 ชิ้นนะครับจะได้ลักษณะเป็น toast สี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ครับถัดมานะครับตรงกลางนะครับจะเป็นโดลักษณะ60 กรัมนะครับถัดมานะครับจะเป็นลักษณะโลบนะครับ เดี๋ยวเรานำขนมปังทั้ง3รูปแบบนี้นะครับมาประกอบมื้อเช้าของเรากันนะครับเมนูแรกนะครับที่ผมจะมาทำการประกอบใส่ไส้นะครับขนมปังรูปทรงฮอทดอกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการผ่ากลางเขาก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะบีบซอสลงไปด้านในของขนมปังก่อนนะครับตอนนี้ผมก็ใส่ซอสลงไปแล้วนะครับถัดมานะครับวันนี้ผมได้นำไส้กรอกนะครับมาพันกับเบคอนนะครับเป็นเบคอน sausage นะครับครับเราก็สามารถวางไปตรงกลางได้เลยครับครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะบีบซอสด้านบนอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วโรยด้วยชีสนะครับก่อนที่เราจะนำเข้าเตาอบนะครับเพื่อทำการละลายชีสให้เยิ้มนะครับผมก็ได้ทำการบีบตัวซอสของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมก็จะโรยชีสลงไปนะครับด้านบนผมจะโรยพริกไทยด้านบนอีกหนึ่งครั้งนะครับก่อนที่เราจะนำเข้าเตาอบนะครับถัดมานะครับเมนูที่2นะครับที่เราปั้นโดที่70 กรัมกันนะครับ3ลูกนะครับเราจะแบ่ง ขนมปังของเรานะครับออกเป็น 3 ชิ้นก่อนนะครับเราได้ขนมปังของเราแบ่งเป็น 3 ชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการผ่าตรงกลางเขากันนะครับเราผ่าตรงกลางเขานะครับให้มีความกว้างออกมานะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะทำการใส่ซอสไปก่อนนะครับซอสวันนี้นะครับผมเตรียมไว้2อย่างนะครับมะเขือเทศกับมายองเนสครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะทำการใส่แฮมลงไปนะครับผมได้ทำการเตรียมไข่ไว้นะครับไข่นะครับสามารถเป็นไข่ดาวไข่เจียวไข่ออมเล็ตนะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมได้เลยนะครับผมจะทำการวางชีสนะครับไว้ด้านบนนะครับวันนี้สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับเมนูนี้นะครับผมจะ burn ชีสด้านบนนะครับเพื่อเพิ่มความหอมของชีสขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะบีบซอสด้านบนแล้วก็โรยผงออริกาโน่หน่อยนะครับตอนนี้นะครับเมนูที่2ของเรานะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงครับสีสันน่ารับประทานไหมครับเดี๋ยวเราไปประกอบเมนูที่3ของเรากันต่อเลยครับรูปแบบที่3นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับขั้นตอนการประกอบนะครับในน้ำหนักที่3นะครับวันนี้นะครับเราใช้พิมพ์ที่มีลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับเป็นพิมพ์โทสใหญ่นะครับผมได้ ทำการสไลด์ขนมปังของเราออกมานะครับเป็นลักษณะนี้นะครับให้ขนมปังเรามีชิ้นนะครับเป็นชิ้นแผ่นๆนะครับเดี๋ยววันนี้เมนูนี้นะครับเหมาะสำหรับเด็กๆนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมจะทำการใส่มายองเนสลงไปนะครับเราจะใส่แฮมกับชีสนะครับวันนี้เราจะใช้ double เลยนะครับเราจะใส่แฮมอีก1รอบนะครับชีสอีก1รอบครับเป็น double ชีสนะครับเดี๋ยวเราจะบีบซอสมายองเนสด้านบนเขาอีกรอบนะครับปิดด้วยขนมปังของเราด้านบนอีก1ครั้งนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะตัดแบ่งเขาอีกรอบนะครับตอนนี้นะครับเราได้ขนมปัง double แฮมชีสเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ วันนี้นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนู Soft Sourdough Breakfast นะครับผมขอฝากติดตามนะครับเมนูใหม่ๆนะครับได้ทาง2ช่องทางนะครับ Facebook Puratos Thailand YouTube Puratos Thailand นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ